เห็ดเขาไข่ครับมันนี่ก็เก็บ
มาค่ะ
เขตสุรินทร์คือกันละครับนี่ เขตจอมพระสุรินทร์ครับ ปล่อยเต่ามากกับหมานครับพี่น้อง
พี่น้องมา
หมานครับนี่
ปล่อยเต่ามากก็ได้โชคค่ะพ่อเฮ็ดหมู่ใหญ่เด้อค่ะ
จะดอกใหญ่ๆครับนี่ พี่น้องเห็นแต่ขาครับนี่ เขาไผ่ครับนี่
มาล่ะว้ายไป
สวัสดีสวัสดีตอนเที่ยงครับนี่มานี่พาแม่น้อย
สวัสดีค่ะ
มานี่ก็ มาหาเห็ดคือเก่าตอนเที่ยง
ภารกิจเก็บเห็ดคือเก่าค่ะ
พอดีขี่รถมานำทางลาดยางเห็นเต่ากำลังคัน น้ำลาดยางยานรถใหญ่เหยียบครับนี่ เลยสิพาเขามาปล่อย
วัดพระพอดีค่ะเอาเต่าไปปล่อยพอดีค่ะ
มานำทางกับว่าพ่อเฮ็ดอีกครับนี่พี่น้อง อะไรก็เป็นรุ่นน้องกันก่อนเนี่ยดอกแรกแหกมานี่ครับ
ก็จะเอารถไปจอดเลยค่ะ
ท่านเอารถจอดเลยครับนี่
พออายแนมเห็ด
เห็นเห็ดก่อนครับนี่
เห็ดก่อน
เห็ดเขาไข่ครับมันนี่ก็เก็บ
มาค่ะ
เขตสุรินทร์คือกันละครับนี่ เขตจอมพระสุรินทร์ครับ วันที่เท่าไรมานี่วันที่2หลังมือหวยออกวันพระครับมือออกพรรษาครับ
ที่2 ค่ะ 2 ตุลาคม63 ค่ะ
วันพระจะเอาเต่าไปปล่อยได้แหละครับพี่น้อง ใกล้จะหอดน้องแล้วครับนี่น้องง่ายเติมอยู่ครับ ผมท่านได้ปล่อยดอกเต่านี่ครับพอเฮ็ดดีแล้วครับ อาจจะเอาเขาไปปล่อยลงน้ำก่อนพอดีมาพอเฮ็ดขี้เถ้าดอกง่ายๆนี่ครับ อัศจรรย์เลยครับนี่ เขาไปเช็คเบิ่งแล้วในอินเทอร์เน็ตกับว่าเห็ดพิษ12ชนิดกับบ่มีเห็ดขี้เถ้านะครับ กับบ่ทันรู้คือกันครับต้องรอผู้รู้มาบอกครับ เดี๋ยวก็กินไปแล้วครับแซ่บผมมักแห้งครับ นี่ครับพี่น้องพอบ่งปล่อยเต่าแล้วครับนี่ น้องบักใหญ่เลยครับนี่พี่ น้องใหญ่ยาวครับ สบายเขาละ นี่ก็ปัญญานำทางรถ10 ล้อเหยียบครับลาดยาง ทางหลวง นี่ครับ ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติครับนี่ นี่ครับพี่น้อง
ขาปัตมาสิเอามาปล่อยได้ ให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่าให้มี
เอาคือบ่ไปโอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับ
แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวผู้ข้าด้วยเด้อสาธุ
โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง
โชคลาภ
อันนี้ก็ไปรุ่นหาเห็ดต่อครับพี่น้องไปต่อละ เห็นแล้วงูพี่น้องพอเห็ดกับบ่อคนครับ ครับพี่น้อง มีลูกมีหลาน มีหลานบอกลูก ปฏิโท ปล่อยเต่ามากกับหมานครับพี่น้อง
พี่น้อง
หมานครับนี่
ปล่อยเต่ามากก็ได้โชคค่ะ พ้อเห็ดหมู่ใหญ่เลยค่ะ
จะดอกใหญ่ๆครับนี่ หม่องหนึ่งกับสามแล้วครับนี่ หม่องเดียวกันนี่แหละครับ พอดีคนย่างมาเต็มทางเลยครับ โอ้ พันธุ์ใดบ่นี่ ยาวๆ
โอ้ย พี่น้อง
เบิ่งครับ คักบ่บัดนี้พี่น้อง ปุ่นเลยครับ ของแท้พี่น้อง ให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับ แม่เปิดให้เพิ่นเบิ่งเบิ่ง โชว์เห็ดจักหน่อยเบิ่ง เปิดให้เพิ่นเบิ่งเบิ่ง นี่ สองดอก สองดอกครับพี่น้อง หมู่นี้ หมู่ติดกันเลยครับนี่ จักดอกละหมู่นี่ หกเจ็ดดอกเลยนะเนาะ หมู่เดียวพี่น้อง เห็ดระโงก สุดยอดเลยครับนี่ โงกขาวมันบ่นี่
ขาวแล้วพ่อ
ไข่ใหญ่พุ่น แม่นอีกบ่ไข่หนึ่งพุ่น
ขาวเลยเหรอ
ขาวเลยบ่
ค่ะ
นี่พี่น้อง เก็บปังเกินกับมันคือเก่าครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ไข่ ไข่ แม่นบ่ครับนี่ โอ้ แม่นอยู่ตัวนี้ครับ มีจักไข่ละแม่ ไข่เดียวบ่ กำลังออก เบิ่งฮอยเขาเขี่ยจนมุ่นหมดครับนี่ ผมว่าผมเห็นอีกไข่หนึ่งบักใหญ่ มีเสียงนกให้ฮ้องให้ฟังนะครับ นี่พี่น้อง ไข่บักใหญ่เลยครับนี่ มานี่ด้วยนี่ครับพี่น้อง
มาเลยค่ะ
นี่ครับ มันมานี่ครับ
บอกจะบอกอยู่ให้พี่น้อง
ปวกสร้างหัวแล้วพี่น้อง ปวกสร้างหัวแค่ครับนี่ครับ ใครครับ นางเลี้ยวมาทางปุ่นเลี้ยวมาเห็นเลยครับนี่ ก็เลยเลยครับ ไข่หนึ่งแม่
คนหลายพี่น้องเขามา
คนเต็มป่าอยู่พัก
เก็บสามา
ว่ำเผาป่า <laughs> เขาก็จะไปวัดไปว่ามาอะไรก็พากันออกมาคือกันนี่แหละครับ พี่น้องเห็นละโงก
งามเลยพี่น้อง
ออกเหลืองตัวนี้ มุมเดียวกันกับไข่บางนึงครับนี่ ไงแม่ไอ้เหี้ยมานี่แหละพี่น้องก็มาข้าวเดียวลองเห็ดเกลืองามงามครับนี่ เห็ดเกลือครับ ทางบ้านเขาก็กินครับแต่ผมบ่กินแล้วครับนี่ เห็ดเกลือ เขาก็ว่ากินได้ครับแต่ไม่เคยเก็บไปจักเทื่อครับนี่ หลายหลายครับน้ำปลานี่
ที่สูงพี่น้อง
ดอกบัวใหญ่ดอกน้อยๆครับ น้อง
กินน้ำยาเลยพี่น้อง
สีสมครับ เกือบเน่าแล้ว ข้าหักใหม่
หากใหม่ค่ะพี่น้อง
ตามไปเบิ่งพี่น้อง อันนี้เก็บออกมาเลยอีกดอกหนึ่ง เหลือตาเขาครับ อันนี้แนวสมๆนะครับนี่ มันสามดอกกับสีสมนี่ครับ
โอ้ย มาค่ะ
ไอ้บ่แม่หักหลายแท้
ขนาดคนเต็มยังได้เลยค่ะ
คนเต็มปลายพี่น้องเอ้ย เอามีดใหญ่งัดแล้วครับ หากมันหลายครับ หากไม่หลายครับ
มากไม่ค่ะ
ยังขนาดมีดใหญ่งัดยังขาดครับ ขึ้นมาตั้งแต่ข้างล่างอู้
บ่เป็นหยังค่ะ
มาแม่ ครับยาวจุดรถเลยครับนี่ คุณครับคุณอีกสองดอกพี่น้อง ตามไปเบิ้งครับ ปกปกไว้ครับ ตามไปครับพี่น้องตามไปบานแน่เลยครับ
หลอดหูหลอดตาพี่น้อง
เขาเลี้ยวไปเห็นแล้วมั้งครับบางอย่าง
หน้าเขาเกียทั้งขางมันบ่เห็น
โอ้เกือบเท่าเนาะ อาจจะซุ่มไปท่านออกมาครับ
คืนก็มาก็เราก็บ่เห็น
ขึ้นกับมาบางนี้แหละครับแต่พอเห็น น้อง
หวานเลยพี่น้อง
มันมานครับลงมาเกลือง
งามเลยค่ะ เหลือหูเหลือตาเขาอยู่ค่ะ
คนหลายซ้ำคนหลายเนี่ยโอเคครับนี่
ช่วงเช้าก็มีคนเข้ามาอยู่ค่ะ เห็นรอยเขี่ยอยู่ค่ะ
หมดแล้ว3-4รอบนะครับบางเดียวนี่ครับ คนมาเนี่ยครับ ผมเขาออก ตามไปพี่น้อง มีบ่ครับนี่ บ่มีครับ เลือดไหล เชียร์อยู่มึงนี่มันนึงคือบ่เห็น
เออหนอนเสยค่ะพี่น้อง มันหวานนะพี่น้องเอ้ย
เออ ปล่อยเต่านี่ก็มานี่สิเนาะพี่น้อง
มายามใดบ่เคยผิดหวังค่ะ ได้จิ้มตลอดค่ะ มาเช้ามาเที่ยงมาแลงก็ได้
พี่น้องเอ้ยนี่สามดอกเลี่ยงกันเลยครับนี่
หากไม้หลายค่ะพี่น้อง
แม่เปลี่ยนมีดแม่มีดที่แม่น้อยโพด มาลายไปน้อง ครับ เกือบเพิ่งตาแล้วครับ
ปวกกินพี่น้อง
ไข่บ่พี่น้อง
งามพี่น้อง
แม่เฮ็ดไข่บ่แม่
แม่นแม่นแม่พ่ออยู่พู้นเนาะ
อันนี้ เอาอีกดอกหนึงพี่น้อง นี่มันเห็ดไข่วะพี่น้องนี่ เบิ่งกันครับ
งามค่ะพี่น้อง
แม่เคลียร์มันเบิ่ง
เทิงโพดค่ะ เห็ดแดงค่ะ
เห็ดแดง
แดงกอ
แดงกลมพี่น้องพลอยแล้วบัดนี้
ก็แนวหน่อยพันหน่อย แกงน้ำแดงให้พี่น้อง
เน่าเบิ่น โอ้ว่าท่านเน่าพี่น้องปุ่นปุ่นอีกดอกหนึ่ง ให้เขาเคลียร์อยู่ครับนี่ เขาเคลียร์จนเพิ่มหมดเลย อันนี้แนวเหลืองเนาะแม่
เหลือแนวหน่อย
ปุ่นแค่ขี้เถ้าสองดอกแม่
เข้าดอกใหญ่ๆพี่น้อง
สามดอกพุ่น สองดอก
คักเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บม่วนนะคะเห็ด บ่ได้เซามือเลยค่ะ
คักคักพี่น้องปุ่นอีกสองดอกนะครับตามไปเบิ่งครับ ครับ
บ่เขาเคลียร์ไว้ครับ
เน่าบ่แม่
ออกเลยค่ะ
เขาเคลียร์ไว้ปุ่น บานทิมเบิดแล้วเขาเคลียร์ไว้ครับถือแดดน้ำนี่ครับบานไฟ แล้วงกเหลืองครับนี่ แม่งกินครับโอ้ ดอกงามๆครับฝุ่นอีกดอกนึงบานเพอเวอร์แล้วครับ ตำใหม่ขอโทษละลายครับ ละโงกเหลืองครับ พออีกดอกนึงนะครับนี่ เถาเกือบเถาแล้วครับนี่ นี่ครับ สามดอกพี่น้อง
ยังไงอ่ะ
เฮ็ดเป็นได้แล้วพี่น้อง
คือกระไดอยู่นี่ครับพี่น้อง เอาเลย
นี่พี่น้องเป็นละโงกงามๆครับ
งามค่ะ หัวออกสมๆค่ะ
พันธุ์สม เป็นพันธุ์เหลืองครับ เปิดประมาณกลาง เกือบเน่านี่ครับประมาณกลาง กล่องสีสั้นแน่เนาะครับพี่น้องเอ้ยยุ่งหลายลายครับ <laughs> รอบเที่ยงมานี่
ผู้ชมพวกนี้โอ้ยหมานๆนะพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
ไปเฮ็ดบุญก่อนมาหาเห็ดน่ะ
พี่น้องเอ้ยมองเดียวกันนี่แหละครับมันๆครับนี่สีส้มๆนี่
หวาน สมค่ะ
ละโงกสมครับ เขาไข่ก็ได้ละโงกก็ได้ขี้เถ้าก็ได้ครับนี่ พี่น้องเห็นแต่ขาครับนี่ เขาไข่ครับนี่
นั่นน่ะว้ายไปค่ะพี่น้อง
เกือบเท่านะแม่
<laughs> อยากไปอยากมาไม่ค่อยเห็น
หลีคนโพดเกิดข้างทางนะครับเบิ่งข้างทางยังนะครับ น้องครับนี่ครับพี่น้อง
งามเลยพี่น้อง
ดอกงามๆนี่ครับ
หลายดอกค่ะแถวนี้
ดงเห็ดขี้เถ้า กลับมาซื้ออีกแล้วครับนี่
เดี๋ยวสี่หาดอกค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ครูดอกค่ะฟ้าว
นี่ครับทั้งปี แม่
เพิ่งทานพี่น้อง
ทั้งใน แม่ ขี้เถ้า
เฮ้ยงามค่ะ โอ้โห
ปานทหารมานี่
กลางค่ะ ทางยางเลยพี่น้องเอ้ย
สงสัยบ่มีคนทาง คนย่างเขามา นำทางย่างเลยครับนี่ คนหลายก็จริงอยู่ครับ
จุ่มกำลังแซ่บๆผัดแซ่บเลยค่ะซ้ำนี่
ก็ย่างบ่ทั่วคือกัน พี่น้องเห็ดปวกครับ เห็ดปวกตาบมั้งครับนี่ ขาเงาเลยครับนี่ ดอกเดียวขอรออ้าแม่
งามค่ะ
พี่น้องนี่บึกเดือยไก่ครับนี่
ไก่ค่ะพี่น้องอาหาร ผลไม้ป่าค่ะโอ้ทุกแค่ค่ะคู่ FC ทางอื่นจะเอิ้น อิหยัง <laughs> อันนี้เอิ้นทางบุรีรัมย์เอิ้นเดือไก่ค่ะ
ผมจะด้วยใกล้ครับมาเบิ้งนี่ครับ
โอ้ยยากค่ะพี่น้อง
ขี้เถ้าหยัก
เถ้างามนะ ตากแดดถ้าเอาออกมาได้ <laughs> แห้ง เราออกก็เป็นเห็ดระโงกขาวเลยล่ะค่ะ
ครับเบิ้งครับเจแมนอึดบังออกครับนี่
พี่น้อง
น้ำทางนี่ครับนี่
ทางเลยค่ะรถเกือบเหยียบนี่
มันเล่นลูกก็เยอะ
ตัวนี้รถเหยียบแล้วค่ะ
อันนี้เหยียบเป๋แล้วครับนี่พี่น้อง
ตัวนี้ก็ไข่ถึกเหยียบลงข้างหลังนี่
ใคร
เฮ้ยคักค่ะ เหลืองค่ะ
ออกน้ำทางเลยครับกลางทางมันนี้ครับ
ไข่ก็มีค่ะ
พี่น้องไข่
เหลืองพี่น้อง
นี่พี่น้องรอมนี่เกือบเต็มตาครับนี่เครื่องตากลัวครับเห็ดละโงกงามๆเห็ดขี้เถ้างามๆเห็ดไข่งามๆครับนี่ มันคือเก่าแล้วครับ พอดีสิไปรับลูกสาวอยู่อำเภอกระสังครับเอามารถไฟครับเลยต้อง เฝ้ากลับครับพี่น้อง จะได้คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องไอพัตลุยน้ำครับ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ